ตลาดรถปิกอัพในเมืองไทย ในช่วงสิ้นปีนี้จะคึกคักเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากมีรถใหม่จ่อเปิดตัวทำตลาด หนึ่งในนั้นได้แก่ปิกอัพ Ford Ranger ใหม่ ที่จะมีการปรับหน้าตาตัวรถเล็กน้อย พร้อมตัวเตี้ยแนวสปอร์ต คู่แข่ง Isuzu D-Max X-Series ตั้งแต่เริ่มต้นเข้าสู่ช่วงปี สองพันยี่สิบ กระบะ Ford Ranger ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรมากมายนะครับ แม้ในต่างประเทศจะมีการเปิดตัวเวอร์ชันใหม่ๆก็ตาม แต่สำหรับตลาดเมืองไทย นอกจากจะโดนกระแส All New Isuzu D-Max แล้ว ยังต่อเนื่องกับการเปิดตัว Toyota Revo Mini Change และในช่วงท้ายปีจ่อเผยโฉม Nissan Navara Mini Change ทำให้ Ford ต้องเตรียมแผนเพื่อรับสถานการณ์ ดังนั้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ Ford จะทำการเปิดตัว Pickup Ranger ใหม่ ซึ่งปล่อยภาพทีเซอร์ออกมาแล้วนะครับ จากภาพพบว่าหน้าตาไม่ต่างไปจากเดิม นอกจากการดีไซน์กระจังหน้าใหม่ ซึ่งจะมีความคล้ายเวอร์ชัน เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ในรุ่น Wildtrak จะมีกระจังหน้าลักษณะเดียวกัน และกันชนหน้าด้านล่างตกแต่งสีดำ คันสุดท้ายจะเป็นตัวเตี้ย ตกแต่งกระจังหน้าสีดำเงาตัดแดง พร้อมคาดสติกเกอร์สีขาว บริเวณฝากระโปรงและด้านข้างตัวรถ ส่วนล้อแม็กจะเป็นสีดำเงา คาดว่าจะเป็นเวอร์ชันที่มาชนกับ X-Series ของ Isuzu D-Max การเปิดตัวดังกล่าว จะมีการถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง YouTube และ Facebook ของ Ford Thailand เวลา สิบนาฬิกา กดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะครับ จะมีการอัปเดตให้รับชมแน่นอน